สวัสดีค่ะ พอดีมื้อนี้พ่อรบเพิ่นมาตัดผม เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นฝันดีคักดีแน่เพิ่นว่าฝันแบบนี้เคยถูกเลขมาหลายเทื่อแล้วเพิ่นว่า ความฝันพ่อรบจะเป็นแบบใดลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
เพิ่นก็ว่ารุ่นน้องอยู่เด้อืมแม่นบ่ไม่รู้ว่าเด้เนาะ
พร้อมกัน
พร้อมกันบ่
ผมกันตัวเป็นรุ่นเดียวกัน
อ่ะเขาเจ้าคือหาเก้า
เพิ่นจั่งใดบุแหล้วเพิ่นก็สิแจ้งผิดจั่งใดซั้นแหล้ว
โอ้แกงพริกแกงเดียน
อืม
เกิดพร้อม
มันสิเด้เนาะ
แต่ว่าก็
กันเลยล่ะบ่แม่นติ
เป็นเป็นเป็นอั่นเลี้ยงรุ่นนั่นว่างไอ้
อืม
อิหยังงานโรงเรียนนั่นแหม
งานผาป้าเลย
ก็รุ่นเดียวกัน
งานประปาโรงเรียนก็ไปมานำกันไปนำกันอยู่แหม
บ่คนสมัยก่อนคนสมัยก่อนเนี่ยปีผิดกันเดียนกันกับเขาพร้อมกันก็มีหลายเด้แต่อาจจะผิดเดือนผิดปีจักหน่อยเนาะ
แม่น
คนสมัยก่อนไหมบางคนก็ใกล้ๆไล่เลี่ยกันกับเห็นหมู่ไปอยากไปน้ำกับไปน้ำมีก็มีคู่เอาเขาเลยก็มีนะเพราะว่าให้รุ่นนี้จะเป็นรุ่นหาเก้านั่นนะครับของพ่อหาแปดเหมือนแปลกหมู่นะอืมหรืออาจจะเป็นรอพันว่าไม่ใช่ป่ะเพราะเกิดเดือนใด
เรียนกันยาก
เดือนกันยาเนาะโอ้ก็สิแม่นละมันละลาหมู่เนาะก็เลยบ่ทันได้เตรียมหาเก่านำหมู่เอาพ่อฟันดีป่ะครับเงินน่ะ
ครับฝันก็บ่ฝันดีปานใดแหล้ว แต่ว่าคิดว่าเลขงวดนี้คิดว่าสิมีหาอยู่เดะ
อืม
จักบ่บนก็ล่างล่ะหานี่
ครับก็ได้ยินข่าวอยู่ว่าพอฟันแม่นนี่เด้ได้ยินข่าวมาอยู่
คิดคิดอยู่คิดว่าคิดว่าสิซื้ออยู่
ว่าซื้อห้ามีฝันไหนพอเกี่ยวว่าครับเรื่องหาเนี่ยต้องบอกสู่ฟังยังไงเนี่ย
โอ้ยฝัน
ลามกเขาก็ว่าลามกก็ก็ได้ว่าเป็นหยังอืม
เดี๋ยวเราก็ตัดออกติ
ว่าเขาก็ว่าไอ้ไอ้เวียงสเมียก็มีเขาก็ว่า อันมีความสัมพันธ์ซื่อก็ได้
ฝันว่าได้กำปลาไหม ไปใส่เบ็ดได้กำปลาไ
โอ้บ่เป็นหยัง
ตำปลา
ด้ก็คักละปลานั่น
ฟันดีตัวน่ะ
ปลา
อืมปลาปลาหยังครับ
ปลาปลาคอ
ปลาคออืม
ได้ไปใส่เบ็ดได้ไปฝันว่าได้ไปใส่เบ็ดแล้วได้ได้บักหลายพุ่นเด้ปลา
อืม
กำขึ้นมาโตบักใหญ่ไหม
ตัวบักใหญ่เลยปลาคอเนาะ
เออปลาคอ
อืม
บัดสิมาโอ้ได้ได้หลายอยู่
ได้ฟันได้ติดเบ็ดบ่ได้ไปได้ไปปลดออกบ่ครับ
ในฝันนี่
มันเที่ยงนี่ไหมมันกล่องเอามาใส่
ดึงขึ้นมาเลยแหล้ว
อ๋อดึงค่าเบ็ดปลา
กล่อง
เออ
ก็ขึ้นมานำเลย
ขึ้นมานำเลย
อืมปลาติดเบ็ดเนาะเป็นปลาคอนะครับได้หลายความฟันว่างมือใดครับเนี่ย
โอ้ยฝันว่างสองสามมื้อนี่แหล้วก่อนสิมาตัดผมนี่
อืม ฟันมาจากผมเนาะฝันดีได้เนี่ยฝันมีโชค เพราะว่าติดหานวะ
คิดว่ามีหายงวดนี้
เคยเคยฝันแบบนี้บ่พ่อ
ก็ก็เคยอยู่
เคยเคยถือบ่แบบนี้
ถือแต่แต่ว่ามันตะโดนแล้ว
ตัวใดครับเคยถือ
เคยถืออันอิหยังล่ะหาหาสองหรือหาอิหยังล่ะ
เออที่มันออกหาซองนั่นบ่เออบ่ทันโดนหวดวางไว้ไว้
เออ
เออเอาฟันจำปาเนี่ย
บ่งวดงวดนั้นงวดนั้นก็ฝันว่าอั่นได้ไปนั่นคือกัน งวดออกหาสามหาสองอะ
เออเออพอฟันเป็นก่อน
งวดนั้นก็ฝันว่าได้ไปใส่เบ็ดคือกัน
อืม
ไปใส่เบ็ดนำเขาล่ะ แต่แฮ่งแฮ่งบ่ได้หลายคือเขาแต่ว่าได้อยู่พอได้กินล่ะงวดงวดนั้น
เออเออ เมื่อนั้นพอตีเลย
งวดนั้นตีก็ตี2552ล่ะเพราะเลขรถมอไซค์มันคันนั้นอยู่เรือนมันก็255แหม
โอ้
เลขงวดนั้น
ขี่รถคันนั้นไปก็เลยเอารถ
เออฝันได้ขี่ได้ขี่รถคันนั้นล่ะไป
อืม ครับ
ได้ซื้อ
วันนี้ขี่รถบ้างวันนี้
งวดนี้บ่ได้ฝันว่าขี่รถแต่ว่าได้คือว่าได้ไปใส่เบ็ด
อืมพอแล้วจะเอาตัวใดมาไหนมั่ง
มัก85ล่ะเลข
เออเออเนาะก็ว่าอยู่ว่ามันจะเป็นหาสองมาได้นะ
ก็คิดว่าเลขคิดว่าสิมีหาแต่ว่าสิไปหาได้เท่านั้น
อืมหาแปดหาเจ็ดได้เลยนะครับเนาะ
ครับ แต่ว่างวดมันออก352นั่นฝันเกี่ยวได้ขี่รถล่ะซาเล้งล่ะคันนั้นมัน
อื ม
ขี่รถไปหาหาปลานั่นล่ะก็เลยได้ซื้อซื้ออยู่งวดนั้น
อืมอืมกันหาเจ็ด
ก็บ่ถูกหลายดอกมันคนบ่ใครซื้อเลขหลาย
ครับผมโอ้พอซื้ออยู่แต่พอซื้อหลายเนาะ
ถูกมันออกบนซะได้บุงวดนั้นหา
ใช่เบ็ด
352
หกแปดมาหาเนาะเนาะเอาหาเจ็ดหาแปดเนี่ยเนาะ
คิดว่างวดนี้คิดว่ามีหา
ครับผมว่า เพราะว่าสนามปลาเนี่ยเป็นปลามีเจ็ดเนาะกับคนมีหาเจ็ดน้ำนะครับ
ปลาคอ
อืม
ปลาช่อน
หลายตัวซ้ำเนาะอืมเอาเอาวงหาแปดตัวเพิ่นว่าเนี่ยละอืม ตัวนี้ก็เอาคือเอาหาเจ็ดเนี่ยเพราะว่าปลามันก็น้ำเจ็ดน้ำแปดน้ำเนาะ
แม่นอยู่
อืมบางคนก็สิว่าปลามีเจ็ดก็สิเป็นเจ็ดบางคนก็ว่าปลาปลารดปลาไหลสิ
ไม่ว่ามันออก352ก็ฝันว่าได้ขี่ซาเล้งไปไปหาปลานั่นล่ะ
เรียบ อืมเจอฝันเป็นเติบเลยเนาะ
ก็ซาเล้งคันอยู่เรือนมันก็
ครับ
มันก็255แหมก็เลยซื้อกลับซื้อหน้าซื้อหลังไว้แฮ่งบ่ซื้อหลาย
ครับผม
มันก็บ่ใครถูกซุงวดดอกแต่ว่าโดนๆนึกถูกเที่ยหนึ่ง
อืมก็มีถืออยู่แล้วครับเนาะ
มีมีอยู่เป็นบางครั้ง
วันนี้มันใจแห้งมันหาได้แท้เนาะ
งวดนี้คือว่าสิสิซื้อตัวนี้ล่ะ
หาแปดเนี่ยนะครับเนาะ
ในใจเออในใจนี่
เน้น
สินำตัวนี้ล่ะ
ครับ
เน้นหก
ก็หน่อยตัวเนาะเอาเขาก็มีการอย่างเดียวละการพลาดคือหาเจ็ดน้ำนะครับพี่น้องมักหาเจ็ดน้ำก็ซื้อเบิ่งลองเจียวนะครับความฝันเพิ่นอืมเป็นฝันในปลาคอเนาะใส่เบ็ดแต่ปลาคอบางคนว่าใส่เบ็ดก็ว่าสิว่าหกแปดอยู่ก็สิว่าไปหลายดอกอย่างพี่น้องว่า <laughs> นะครับก็ลองพิจารณาเอานะครับเป็นใส่เบ็ดเบ็ดกระติดดึงมาเลยนะครับเนาะก็เลยมาปลดเอา
กดเอา
เป็นปลาคอเนาะบักหลายเนาะ
ได้หลาย
คือว่าเป็นหาแปดนะครับเอาความฝันของพ่อรบกับประมาณนี้เด้อนะครับเอาตามหาพ่อเด้อนะครับมันเป็นน้ำหาหอดเงี้ยนนะพ่อพ่อเพิ่นนะครับเงินนี้เพิ่นมาตัดผมนะครับพอลี่ก็เลยถามให้นะครับก็เลยได้อีหลีนะครับ เป็นเลขฟันไว้เลยจับปลาคอนะครับใส่เบ็ดติดปลานะครับได้หาแปดตัวคนมักตัวเดียวนี่แหละนะครับ แต่ว่าเมื่อเลยว่า บางที่อาจจะเป็นเจ็ดก็ได้ปลาเนาะนะครับ ก็เลยตีให้นํเป็นหาเจ็ดอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ก็วงหาแปดให้ชัดเจนเด้อนะครับสำหรับความฝันของพ่อหลบนะครับ อืมให้โชคให้มานนะครับ มักใดหรือเห็นแตกต่างใดคอมเมนต์เข้ามาเนาะไม่ตุ้ย
ซื้อซื้อเบิ่งเสียงเบิ่งหามันหามัน
ค่ะ
เออ
ออกหามันถูก
ค่ะ มันบ่หลายตัวเนาะ
อืม
แต่ว่า
พอเสี่ยงอยู่ดอก
อะไรตัว
ก็คิดว่าสิซื้อตัวนี้ล่ะเดี๋ยวนี้งวดสิมานี่
อืมตัวเดียวซ้ำ
ตัวเดียวล่ะ
โอ้แน่นอนแน่นอน
กันกันไว้ล่ะบนล่างคิดว่าจักสิมาตัวใดคิดว่ามักมักหานี่ล่ะ
ในในฝันนี่ไปหลายคนมาครับ
โอ้ยไปนำเป็นหมู่พู้นแหล้วไปไปเป็นหมู่พู้นแหล้ว
เป็นหมู่เนาะ แต่ผู้ชายบ่
มีแต่ผู้ชายไปนำกัน
อืมไปสิบเอ็ดติดประคอเนาะหมู่เพิ่นได้บ่ครับในฝัน
หมู่เพิ่นก็ได้แหน่คือกันผู้ใดผู้บ่ได้แต่ว่าเจ้าของนี่ได้เต็มของร้อยพู้นแหล้ว
เด้
ของใส่ของไหม
อาด แต่ของร้อยเลยเนาะ
เป็นของร้อยสมัยเก่าไหม
ครับเส้นฟองน้ำโฟม
เราเราใส่แล้วเราก็แช่ไว้ในนั่นแหม
ในน้ำเนาะ
ในน้ำแหม
อืมฝันดีฝันดี พอบ่คิดว่าเอาหกใส่บ่มันผู้ชายหลายคนมันมักสามตัวบ่
มักเลขสองตัวไหมซื้ออืม
มักแต่สองตัวเนาะ อืมเอาพี่น้องเพิ่นมักสามตัวก็หาใส่เอาผู้ชายนำกันหลายคนเนาะ
เอามีเท่านี้ละ
ผู้ชายหลายคนก็เอาหาใส่อีกตั่ว
แม่นฮะผู้ชายก็หกตัวเนาะฮะ
บ่ หมายถึงว่าผู้ใดอยากซื้อสามตัวนะ
เออก็เอาหกใส่
เอาหกใส่ติ
เออหกใส่หน้าใส่ท้ายก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าที่จริงแล้วมันมันผู้ชายหลายคนไงแต่แต่ฟังเราบอกแต่ว่าเป็นที่จริงก็เป็นหกก็ได้เด้หกหาแปดเนาะ
ไปนำกันเป็นหมู่พู้นแหล้ว
แม่น
ไปใส่เบ็ดหาไป
อีกสามตัว
ฮ้วยมัน
เอาเอาซ้ำนี่แล้วสิหลายตัว
เอาเท่านี้ล่ะเด้อ
ครับผมเอาช่วยทีนึงนะครับเอาขอบคุณพอลบหลายเด้อนะครับสวัสดีฝากไปธุระเนาะ
เอา
ค่ะ
เอาสรุปว่าเลขเพิ่นว่าหาแปดตัวเดียวเด้อนะครับ ฝันว่าได้ไปใส่เบ็ดกระมูเนาะปีแตะผู้ชายหลายหลายนะครับถ้าจนได้เตรียมของของร้อยนะครับเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
เป็นปลาคอนะครับกะทีหาแปดตัวเดียวนะครับเพิ่นว่า ส่วนตัวกันคือหาเจ็ดเด้อนะครับโชคขมานะพอลบเด้อนะครับขอบคุณหลายๆที่แบ่งปันในทางดีพี่น้อง FC นะครับครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ถือว่าฝันบ่หลายตัวนะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
งวดออกงวดออก52ซื้อ
อ่ะ
ได้ขี่ซาเล้งไปเนาะ
เออ
มันออก352แหม
เนี่ย
นั่นล่ะมันบนข้างล่างก็คือ52 352 352 เนาะ
ได้ได้ทั้งบนทั้งล่างมามัน
บ่ได้ซื้อแต่52 25 น่ะซื้อไว้
โอ้นะครับ มัน
ซาเล้งเจ้าของก็
เลขตรงกัน
เลขท้ายมันนั่น
เออ
255ก็เลยซื้อ 5225บ่ได้บ่เกี่ยวกับรถว่าแต่ว่าไปได้ไปนำหมู่ไปใส่เบ็ด
อืมวันวันนี้ไม่เกี่ยวกับรถเลย อืมกสิแม่นอันนี้เนาะกสิ
ใส่เบ็ดเกี่ยวกับหมู่
เอาเอาซะนะครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ
ค่ะ